ทำไมต้องเรียนวาดรูปนะเรียนกราฟิกนะครับ กับครูออม LMstudio สำหรับคนที่เรียนคอร์สออนไลน์นะครับ เคยไหมแบบคุณไม่สามารถคุยกับอาจารย์โดยตรงได้ แต่นี่คือสาเหตุใหญ่ๆนะที่รู้สึกว่ารู้สึกเข้าถึงอาจารย์ยากเหลือเกิน อยากจะแบบนี้ไหมสามารถคุยกับอาจารย์ได้โดยตรงเลย ในคอร์สเรียนของครูออมเนี่ยหลักๆ คือหัวใจนะเป็นนิมิตหมายครูออมเลยคือเราตอบโจทย์นักเรียนมากที่สุด ดังนั้นคนที่เรียนกับครูออมนะอย่างแรกที่คุณจะได้คืออะไรการเข้าถึงตัวครูออมได้ง่าย สามารถที่จะเข้ามาใน Discord ครูออมได้นะซึ่งจะมีห้องหลายหลายห้องเลยนะครับ เวลาที่เรียนครูออมเนี่ยจะสามารถถามครูออมได้แทบตลอดเวลาเลย แม้แต่บางคนไม่ใน Discord เนี่ยตัวในเพจเองนะครับก็จะบอกได้เลยว่าเราสามารถคุยกับครูออมได้แทบตลอดเวลาเลย ซึ่งกล้าบอกได้เลยว่าครูออมเป็นหนึ่งในครูที่ดูแลนักเรียนนะกล้าพูดนะ อันนี้กล้าพูดนักเรียนเป็นคนบอกครูเองนะสิ่งนี้ครูออมตั้งใจมากๆเลยนะแล้วก็ครูออมคิดมาแล้วว่าดีก็คือครูออมจะมีการบันทึกนักเรียนทุกคนนะว่าแต่ละคนเรียนอะไรไปแล้วบ้างนะครูออมทำตรงนี้ให้ทุกคนเลยนะครับเพื่อการสอนนะครับเป็นไปได้ด้วยดี แล้วก็การสอนมีการพัฒนานะครับ ประสบการณ์ในการสอนครูออมไม่กล้าบอกเลยว่ามีประมาณ สิบกว่าปีนะครับแต่ประสบการณ์ทำงานครูออมมี ยี่สิบ ปีเลย นั่นก็คือหมายความว่าหลายๆคนที่มาเรียนครูออมนะพวกกราฟิก Illustrator Photoshop พวกนี้นะครับ Lightroom พวกนี้แน่นอนว่าคุณได้เรียนกับผู้เชี่ยวชาญอย่างแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆหนูๆนะครับที่เรียนกับครูออมนะครับครูออมเป็นคนที่สอนนักเรียนสอนเด็กๆเนี่ยนะครับสอนอยู่กับเด็กๆได้และมีจิตวิทยาเกี่ยวกับการสอนเด็กนะครับ มายาวนานนะครับสำหรับคนที่จะเอาลูกนะครับมาเรียนครูออมนะก็รับตั้งแต่เจ็ดขวบขึ้นไปนะครับสถาบันครูออมเนี่ยจะอยู่ตรงพระรามสองนะครับซอยพระรามสอง ห้าสิบสองอยู่ตรงเซ็นทรัลพระรามสองเลย แต่ไม่ได้อยู่ในเซ็นทรัลนะอยู่ซอยตรงกลางคอร์สของครูออมเนี่ยจะมีคอร์ส Photoshop Illustrator Lightroom นะครับคือคอร์สกลุ่มนี้จะเป็นคอร์สที่ไม่ได้ตายตัว อย่างเช่น ถ้าบางคนนะมาเรียนครูออมเนี่ยเขาอยากจะแบบทำ garment นะทำเกี่ยวกับเสื้อผ้านะเขาก็เอาเรื่องนี้มาคุยกับครูออมนะครูออมว่าสอนตรงนั้นไปเลยเจาะไปเลย แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่รู้แบบอยากจะเรียนไปเฉยๆ ก็สามารถที่จะให้ basic ได้ในการสอนนะสำหรับคอร์สกลุ่มเสาร์อาทิตย์ ซึ่งบางทีอาจจะเปิดคอร์สกลุ่มวันธรรมดาด้วยนะจะเป็นคอร์สที่นักเรียนวาดรูปนะครับ จะมี สาม รอบก็คือเช้ากลางวันเย็นนะครับ มีตั้งแต่ สิบโมงถึงเที่ยงบ่ายโมงถึงสามโมงแล้วก็สามโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับผมคอร์สนี้จะเป็นคอร์สที่สอนอะไรบ้างนะเป็นคอร์สที่สอนวาดรูปนะบน iPad คอมพิวเตอร์ มือถือได้หมดเลย โดยจะสอน Clip Studio นะหนึ่งละสองก็คือ Procreate สามก็คือ ibis Paint กูบอกว่าจะเป็นคอร์สที่แบบนักเรียนแต่ละคนมีความต้องการไม่เหมือนกัน เด็กๆบางคนเนี่ยชอบวาดการ์ตูน บางคนชอบวาด doodle บางคนไม่ชอบ บางคนชอบวาดดอกไม้ ชอบวาด background อะไรเงี้ย ชอบวาดอะไรที่ไม่ใช่การ์ตูน หรือชอบวาดสติกเกอร์ไลน์แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ การเรียนของครูออมเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะตามเด็กแต่ละคน แล้วตัวคอร์สครูออมจะรับแค่หนึ่ง sec นะแค่เจ็ดท่านเท่านั้นนะครับ เพื่อสามารถที่จะสื่อสารนะแล้วก็จดบันทึกได้อย่างดี ส่วนสำหรับคอร์สออนไลน์ครูออมนะครับ คอร์สออนไลน์ครูออมจะเริ่มจาก คอร์ส Clip Studio นะครับสอนเกี่ยวกับเรื่องของการวาดการ์ตูนการ์ตูนช่องนะครับการใช้โปรแกรมนะครับแล้วก็เน้นไปทางแบบการลงสีคอร์สเว็บตูนนะครับ Clip Studio for Webtoon เนี่ยจะเป็นคอร์สที่เอาตัว basic Clip Studio นี่แหละไปทำเป็นเว็บตูนนะครับคอร์ส Draw Chibi นะครับจะมีหลายแบบเลยจะมี Draw Chibi Genshin นะเป็นการสอนวาดแบบแฟนตาซีนะอันไอคอร์สนี้จะเน้นไปทางทำกู๊ดขายทำสินค้าขายตามงานคอร์ส Draw ยายบะนะยายบะจะเป็นคอร์สที่สอนดาบพิฆาตอสูรนะเน้นไปทางแบบจิบิสไตล์ญี่ปุ่นนะครับก็จะคล้ายๆตัวเกนชินแหละเพียงแต่ว่าตัวนี้มันจะเน้นไปทางการวาดการเขียน structure มากกว่านะครับแล้วมันมีคอร์ส Draw Manga Kids มี หนึ่ง กับ สอง นะครับ Draw Manga Kids จะเป็นคอร์สที่ขายดีที่สุดของออมเลยนะเป็นคอร์สสำหรับคนที่ไม่เป็นเลย วาดบนกระดาษก็ได้วาดบนคอมก็ได้วาด iPad ก็ได้วาดบนมือถือก็ได้นะคอร์สนี้เป็นคอร์ส basic นะจะมีจนไปถึงการวาด perspective นะมัน advance ขึ้นไปเรื่อยๆคอร์ส Procreate มังงะนะครับจริงๆมันชื่อมังงะก็จริงแต่จริงมันคือคอร์ส Procreate Beginner สอนการใช้โปรแกรมนะสอนการวาดวาดตัวละครต่างๆนะสอนการตีการ์ตูนวาดช่องการ์ตูนนะครับแล้วก็การใช้โปรแกรมในการวาดแบบเป็นพวก Full ซี จี หรือแบบเป็นพวกการ์ตูนเล็กๆเป็น emotion ต่างๆคอร์สวาดเอาฮาหรือคอร์สวาดคอนเทนต์เนี่ยจะเป็นคอร์สที่ครูออม recommend เลยนะครับเป็นคอร์สที่สำหรับคนที่เป็นนักวาดแล้วหรือจะมีความสามารถในการวาดแล้วจะจะหารายได้ครับคอร์สนี้จะเป็นคอร์สที่สำหรับสร้างนะสร้างอินฟลูเอนเซอร์หรือสร้าง artist ที่มีความสามารถในการขายคอร์ส Draw from Home นะครับ Draw from Home ก็จะเป็นคอร์สที่เน้นในการเสริมแบบวิธีวาดนะวาดแบบวาดอะไรต่างๆนะเป็นวิธีคิดในการวาดนะออกแบบตัวละครคอร์ส Illustrator นะครับจะเป็นคอร์สที่การสอน Illustrator basic เลยนะคนที่ไม่เป็น Illustrator เลยเนี่ยเรียนคอร์สนี้เลยคอร์สที่ recommend มากๆ อีกคอร์สหนึ่งก็คือคอร์ส Live ทู ดี คอร์สที่สอน Live ทู ดี ทำ VTuber นะครับการทำสติกเกอร์ลายดุกดิกนะการทำแอนิเมชันสั้นๆนะต่างๆ คอร์สสติกเกอร์ลายโดยการใช้ เอส ไอ ไอ นะครับสำหรับผู้ปกครองหรือน้องๆ หนูๆที่สนใจนะครับที่จะเรียนพวกนี้นะครับคอร์สต่างๆต่อไปนี้นะก็สามารถ inbox เข้ามาถามครูออมได้เลยหรือโทรศัพท์มาตาม description ข้างล่างก็ได้นะครับเราต้องการให้นักเรียนแต่ละคนเนี่ยต้องการสร้างนักวาดใหม่ๆนะต้องการสร้างแบบ community นะสำหรับนักวาดที่ดีนะสำหรับคนที่อยากจะติดต่อครูออมไปเป็นวิทยากรก็สามารถติดต่อมาได้เช่นกันนะครับวิทยากรที่มหาลัยนะครับสัมมนาต่างๆนะครับหรือจะเป็นแบบเรียกไปสอนนะครับถ้าเรียกไปสอนไม่ที่บริษัทอาจจะต้องต้องการให้มีคนเรียนนะอย่างน้อยหกคนขึ้นไปนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับขอให้มีความสุขในการวาดรูปแล้วก็ทำกราฟิกนะครับ